มึงแน่พี่น้อง ยายรถสะอ่อน เออ สะอ่อนหน่อไม้ กระโพดกระเหลียหังบ่เอาหลายดอก เออ หักแล้วได้สองถุงปุ๋ย มึงเนี่ย มีแต่นอเด้เนี่ย สังหลังอยู่ บ่หม่นเขาไปเอาหลายดอกปีนี้นะ เอาไปแล้วมันเก็บบ่ได้ เออเอาไปกินต้มกิน ซื่อๆนี่ล่ะได้อยู่ พุ่นน่ะมีแต่นอเด้หักเอาแล้ว เออพุ่นมึงย้ายสิถ่ายให้เบิ่ง อัน หวาน หวาน บ่ขมจักเม็ด เออมันเลยบ่แซ่บปานใดมันบ่ขม น่ะ บ่เอาหลายดอก มีแต่หน่อเด้ทางในหั่นน่ะ มีแต่หน่อไม้เด้ทางในหั่นน่ะอัน หั้งบ่เอาหลายดอกเอาสองถุงปุ๋ยหนึ่ง ปีกายนี่เอาเบิดซุหน่อ เออ ปีนี้บ่เอาว่ามันเก็บบ่ได้ก็เลยบ่เอา เอาน้อยน้อยน้อยเฮ็ดหยังน้อย หลานข่อยก็ได้ อยากถ่ายให้เบิ่งแล้วว่าพุ่นน่ะทางในพุ่นน่ะ หน่อซบลบอยู่บ่เอา เออบ่เอาดอก หลายหลาย เออ หยังล่ะลูก อันตรายบ่พากันยิงแท้เขาจับเขากุมบ่